เนี่ยเป็นเครื่องดูดฝุ่น Xiaomi ตัวแรกของผม ตัวเนี้ยซื้อมาใช้ สี่ ปีแล้วนะ ยังใช้ได้ดีแข็งแรงทนทาน นี่คือสภาพการใช้งาน สี่ ปี พังยับเยิน แต่ว่าทุกชิ้นส่วนอ่ะมันมีอะไรให้เปลี่ยนหมดนะ แต่สาเหตุที่ผมไม่เปลี่ยนเพราะว่าถึงมันจะสภาพแบบเนี้ยแต่มันก็ยังใช้งานได้ดี แต่มาวันเนี้ยมันออกรุ่นใหม่มา ชื่อว่ารุ่น X ยี่สิบ Pro เดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่กันเลยดีกว่า ว่ามันจะดีกว่าตัวนี้มากขนาดไหน และนี่ก็คือเครื่องดูดฝุ่น Xiaomi Robot vacuum X ยี่สิบ Pro ตัวที่ผมพูดถึง
แพ็กเกจแพ็คมาดีมากๆนะ คู่มือติดตั้งเข้าใจง่าย ถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูคลิปนี้เป็น guideline ได้เลย เครื่องดูดฝุ่น Xiaomi Robot vacuum X ยี่สิบ Pro ตัวนี้มีแรงดูดสูงสุดถึง เจ็ดพัน พี เอ ทำให้สามารถจัดการฝุ่นละออง เส้นผม และสิ่งสกปรกต่างๆได้ดี แม้ในพื้นที่ยากต่อการเข้าถึง สามารถดูดฝุ่นและถูพื้นไปในตัว ช่วยทำความสะอาดบ้านได้อัตโนมัติ คุณสามารถตั้งเวลาหรือควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน ลดภาระในการทำความสะอาดเอง โดยเฉพาะในวันที่ยุ่งมากๆ เจ้า X ยี่สิบ Pro ตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์รอบตัว ไม่ว่าจะข้างบน ข้างหน้า ข้างล่าง หรือข้างใต้ แถมมีระบบนำทางอัจฉริยะใช้เลเซอร์ แอล ดี เอส สแกนบ้านและสร้างแผนที่เส้นทางการทำความสะอาดได้อย่างแม่นยำ ช่วยให้การทำความสะอาดมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมทุกมุมห้อง ไม่ว่าคุณจะมีพื้นไม้กระเบื้องหรือพรม ตัวเครื่องสามารถปรับการทำงานได้อย่างเหมาะสม และหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้ดี เซ็นเซอร์ข้างใต้เนี่ยสามารถตรวจจับความต่างระดับของพื้นได้ทำให้ไม่ตกบันได หรือเมื่อเจอพื้นที่ต่างระดับไม่เกิน สาม เซนติเมตร เครื่องจะปรับล้อให้ข้ามไปได้อย่างง่ายดาย ตัวดักจับฝุ่นออกแบบมาใหม่ เส้นผมจะถูกตัดออกจากกันก่อนที่มันจะพันรอบตัวแกน ตัวม็อบถูพื้นออกแบบมาได้ดีมากๆ สามารถแยกถอดซักและทำการเปลี่ยนอะไหล่ได้อย่างง่ายดายและราคาถูกมาก เอาละก่อนจะเริ่มใช้งานครั้งแรกให้ใส่น้ำดีที่แท้งนี้ก่อน และอย่างที่บอกเราสามารถสั่งการผ่านแอป Mi Home ได้ทุกที่แม้ไม่ได้อยู่ที่บ้านก็ตาม X ยี่สิบ Pro เป็นตัวท็อปสุดให้แรงดูดสูงมาก ทำความสะอาดบ้านที่เป็นพรมได้อย่างดี และไม่ต้องห่วงว่าพรมจะเปื้อนเพราะมันมีเซ็นเซอร์ เมื่อเจอพรมมันจะยกม็อบขึ้นเอง เลเซอร์ แอล ดี เอส คือสุดยอดเทคโนโลยีสร้างแผนที่นำทางทำให้ประหยัดเวลาทำความสะอาด ดูดพร้อมถูเสร็จแล้วกลับมาล้างม็อบและเป่าแห้งเองพร้อมชาร์จอัตโนมัติ เอาถังน้ำเสียไปเททิ้งวันละครั้ง เจ็ดสิบห้า วันเปลี่ยนถุงดักฝุ่นทีหนึ่งหาซื้อได้ราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท เรื่องประกันกับอะไหล่ Xiaomi มีศูนย์ service ทั่วประเทศนี่แหละแบรนด์ที่ผมไว้ใจ